เอาครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่ special มากครับ เพราะว่าผมนั้นเล่นเกมผีกับ ครูครับ ใช่ครับ ซึ่งก็ขอ เอาแนะนำตัวให้ครูแล้วกัน เพราะว่าครูแกเหมือนแกรีบมาจากไหนไม่รู้ พอเริ่มเกมปุ๊บเขาก็เริ่มเล่นเลย ครูคนนี้นะครับ คือ เขาเป็นครูสอนภาษาจีนที่โรงเรียนที่ผมอยู่ แล้วพีเนี่ย ไม่รู้ไปทำมีท่าไหน ได้มาเล่นเกมกับครู โอเค ก็ไปดูในคลิปแล้วกันนะครับ ไปว่ามันจะสนุกขนาดไหน นี่เป็น special คลิปนะครับ และเจอกันนะครับ หลังวันที่สามสิงหา
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราจะเข้าสู่รายการล่าท้าผีประจำวันนี้นะครับ เราจะสู่บ้านเอ่อวิโรจน์โฮสกันนะครับ โอเค เราพร้อมไปกันหรือยังทุกคนสตาร์ทเลยเร็ว
โอเคในระหว่างนี้จะจะเอ่อบอกทุกคนได้ฟังแล้วกันว่า
โหลด
วันนี้ครับที่เรามาเล่น Phasmophobia จะมีเหล่าซือแล้วก็พี ซึ่งเหล่าซือเป็นใครแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อเราซื้อก็เออเคยเจอน้องๆที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็อยู่ๆทำท่าไหนไม่รู้ แล้วก็มาชวนกันเล่นเกมเฉยนะครับ เป็น
อ่ะ
เป็นการเล่นเกมนี้เป็นงานอดิเรกที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นงานอดิเรกที่ดีนะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนะครับ
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
โอเค
Yes, sir.
อ่าส่วนวันนี้เราจะมาล่าท้าผีนะครับ ผีอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอรับชมกันนะครับ
อ่าโอเค
<laughs> ไม่ไม่เคยอัดคลิป
เป็นครั้งแรกเลยที่ผมไม่ต้องพูดเปิดคลิปเองอ่ะ
ไม่เคยอัดคลิปเล่นเกม อันนี้ด้นสดนะอันนี้ไม่มีสคริปต์บอกไว้ก่อนมัน
เฮ้ยแต่ว่าเป็นประโยชน์นะเราพูดเมื่อกี้ประโยชน์นะประโยชน์ประโยชน์แก่
อืม
มัน
สังคม
มันเป็นประโยชน์ก็คือเวลาเราเล่นแบบออนไลน์อ่ะเราก็ได้เจอต่างชาติแล้วเราก็ได้ฝึกภาษาจริงแล้วเด็กไทยส่วนใหญ่อะ ได้อังกฤษจากการเล่นเกมเยอะนะคือบางทีเราเรียนเรียนเรียนมันก็ได้จริงเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้ไง
ผมแล้วหนึ่งอ่ะ
แต่เราไม่รู้จะไปใช้กับฝฝรั่งคนไหนใช่ไหมโอเคเราก็ไปได้ใช้กับฝรั่งในเกมอย่างนี้ แล้วมันเจอทุกชนชาติเลยนะเล่นเกมเนี่ยไม่ได้เจอแต่ฝรั่งเจอจีนด้วยเรียนจีนไม่รู้คุยจีนใครมาคุยกับคนจีนในเกมก็ได้เอานี่พูดจริงในเนี้ย
<laughs>
โอเคนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เราพร้อมกับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกคนนะครับเขาน่าจะกำลังโหลดอยู่ อ่ามาแล้วนะครับ
ซื้อ ผมว่าผมผมว่าคลิปเนี้ยน่ามีเอ่อพวกเพื่อนผมดูเยอะ เพื่อนผมไม่ได้น่าจะดูเยอะกัน
Nice.
แหมเขียนพอส่งลิงก์ลิงก์มาในกลุ่มปุ๊บบอกว่าอันนี้อัดคลิปกับเหล่าซือนะโอ้โห ทะลักเข้ามาดูแน่นอน เพราะเหล่าซือดัง
เสียวจริงๆเลย
อ่าเอาเหล่าซือมาเป็นอ่าตัวโปรโมทไอ้เอาเหล่าซือตัวมามาโปรโมท
เออใช่
น่ากลัวจริงๆ แขกรับเชิญไง
เอาเหล่าซือ
แขกรับเชิญในรายการพิเศษ
ใช่ เป็นเกียรติผู้มีแก่
สมมติว่ารายการเราส่วนใหญ่มีสามคนใช่ไหมแล้วใครจะเป็นแขกแขกรับเชิญพิเศษคนที่สี่อ่ะเออเราก็เชิญมาได้
อ่าเอาเอาเออเอาเชิญมาเชิญมาเออเอาเอาไอเฟย์ไหมเอาไอเฟย์ไหมเพราะว่าไอเฟย์บอกว่ามันอาจจะโหลด
คอมมันจะไหวเหรอวะ
stream ไม่รู้แต่มันบอกว่ามันจะโหลด Steam มา
โหลดเซอร์อันตีน
อืมเอ้ย
อ่ะเราเราเหมือนเดิมนะครับเราเอาของอุปกรณ์วันนี้นะครับ
เดี๋ยว มาดองไว้
อ่าวันนี้นะครับเรามาสู่บ้านของวิลวิโรด
เอ้า
เฮาส์กันนะครับตอนนี้
มันมันไม่ติดวะ
อ่านภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผีชื่อ ผีชื่อลาลาลี่หรือแลหรือหรือหรือลาลี่นี่แหละ
อ้าวทุกคน
respawn ต่อทุกคน
ทุกคนใส่หน้ากล้องนะเราจะเปิดเราจะเปิดคอมหน้ากล้องอันนี้อันนี้กล้องของเราซื้อเอง
ไม่ติดเอ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยมันเออมันติดมันติดกล้องติดยากว่ะ
โอ้ย
เออติดได้ละ
ลูกกิ้งเมาส์แม่งเลื่อนไม่ได้
มันบั๊กเราจะมีเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นนะด่านนี้
ใช่ว่าเรานั้นหล่อเท่
สองนาทีสามสิบเอาเอากล้องเอากล้องไปดองก่อนไป
โอ้ย
อันนี้ก็สอนทริคนะครับก็คือการเอาของไปดองหน้าบ้าน
ใช่
มันจะได้รวดเร็วในการขนของเข้าบ้าน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราจะไม่ยั่วโมโหผีก่อนนะอันนี้คืออัน
ผมว่านะ ถ้าเกิดอ่าแล้วถ้าถ้าเกิดแล้วเราซื้อจะยั่วมันถึงท้ายเกมอ่ะ
อ้าว เราจะตัด เราจะตัดริบบิ้นเข้าเลยเอาซีเราซื้อขอเปิดงานนะครับอ่าเข้าเชิญครับ
แต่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 
เสียงตายทั้งเพลงงานนี้เอาแล้ว
เอาไม่รอเดี๋ยวไม่รอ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 
อ่าอยู่ห้องอยู่ห้องใต้ดินไอหมายถึงไอ้ไอ้นั่นนะ
ไม่เสี่ยงนะเราซื้อเพลงนี้ก็เช่นทั่วโลก <chuckles>
เราซื้อเราซื้อขอเปิดดอทไว้ก่อนนะเผื่อหาไม่เจอซื้อยืมลืมหยิบเทอร์โมมิเตอร์มา
ใครใครไปใต้ดินอ่ะ
อ่าไฟอยู่ใต้ดินนะเนี่ยเจอแล้วอยู่ในสุดเลย
เออเออเราเราเราอยู่ใต้ดินใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เราซื้อมาเอาเทอร์โมมิเตอร์ซื้อลืม
อ๋องั้นกูอยู่กับกายใช่ไหมเนี่ย
อ่าเอาอันนี้ผีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ผีผีผี
ผี
อุ้ยตกใจผ้าตกใจผ้าอนามัย
ผีไม่ได้อยู่นะผีไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะเราซื้อแค่ตั้งดอทไว้เฉยๆไม่รู้จะตั้งไว้ไหนเดี๋ยวกลัวมองไม่เห็นไงเราซื้อแปะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาย้ายเอา
อุ้ย อุ้ยเอ้ยหมาตัวนี้สวยว่ะอยากเลี้ยงว่ะผม
เนี่ย
ตอนนี้
ชอบหมา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะผีเล่นประตูเหรอ่
อุณหภูมิเอ อเราเจออูเอจาสนใจเล่นไหมไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ยัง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 ถ้ามันไม่ออกจริงๆเดี๋ยวเราค่อยเล่น
แต่เราต้องไม่เล่นไม่เล่นใกล้ที่ที่มันอยู่แล้วเราไม่เล่นใกล้ที่เราซ่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับภาพลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยว
นี่จริงๆอ่ะอยากให้เกมแก้ไขเรื่องของการเห็นกระจกเงาตัวเราเองอ่ะนี่เสียดายว่ามันยังไม่เห็นสิบเจ็ดโอ้ไม่น่าใช่
อืม
ไม่ใช่หรอก
แต่เวจาเนี่ยเราจะต้องบอกกู๊ดบายด้วยนะไม่บอกกู๊ดบายนี่ตายจริงเราจะบอกให้
เฮ้ย goodbye
เก้าเก้าแถวนี้เก้าเหมือนกันแถวนี้เก้าเจ็ดเนี่ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นั่นแหละ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ย
เอ่อ
แถวแถวเนี้ย
โอ้
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าที่เดิมนะ
ถังขยะเออเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้หกผีตรงนี้โอเค
ผมว่าเอาที่เดิมเราซื้อนี่ที่เดิมนี่
เออวางแม่งเห็นตรงนี้เลย
เออ เออเนี่ยแถวแถวเนี้ยเหรอเซอร์โอเค
เออ โอเค
อัน
เฮ้ย
ที่เดิม
เนี้ยเล่นประตูเล่นประตู
แต่ว่า เฮ้ย แต่แบบนี้ไกลหน่อยดีนะเวลาเราแอบตรงนี้เราซื้อมั่นใจว่ารอดชัวร์
เล่นประตูไหนวะอุ้ยอีอีเอห้าอีเอห้า
อ้าว
เอาติ๊กเลย
เร็วเลยเร็วดิ
โอ้โหย
เอ้ยเอากล้องไปตั้งก่อนเอากล้องไปตั้งก่อน
โอเคโอเควางอีเบไปก่อน
อี เอ็ม เอฟ นี่ไม่ต้องใช้แล้วก็ได้นะเฮ้ยแต่เอาไว้ใช้ตอนผีล่า
ใช่ ใช่
เอาไว้ตั้งหน้าประตูเราอ่ะ
เนี่ยๆเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตั้งกล้องแบบแบบนี้ได้เปล่าวะ
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ผีมันจับประตูใช่ไหม
อ่าลองเอา fingerprint ไปดู
ไหนลองเอาไฟด้วย
ตอนนี้ผีที่จะเป็นได้ก็คือ Spirit Wraith Jinn Shade Oni Goryo The Twins อะไรไม่รู้อีกสองตัวไร Raiju แล้วก็อีกสองตัวไม่รู้อะไรอ่านไม่ออก
เหมือนจะไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกรอบก่อนแล้วอาจจะช้าเกินไป
เอา ghost เอา ghost writing ไปด้วย
แล้วก็ waiting ระวัง
นี่เดี๋ยวไปวางกลางห้องเลย
เรามีกล้องที่หน้าผากนะ
เดี๋ยวจะวางอีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้
ตอนนี้ freezing ยัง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 ไม่ถึงนะอาจอาจจะไม่มี freezing นะตานี้เพราะว่าตานี้
เออ
ตานี้ดู freezing ง่ายนะถ้าจริงอ่ะเพราะว่ามันไม่มีฝนตกไม่มีอะไรเลย
เราซื้อไม่ชอบด่านฝนตกอย่างเป็นอะไรที่ลำบาก
มัน camping แล้วมันฝนตกสองรอบเลย
นั้นถ้าแคมปิ้งนะถ้าไม่เจอ
เออ
freezing เราก็แทบจะไม่รู้เลยว่ามันหนาวอะ
เดี๋ยวเอาไอ เอ้ยเดี๋ยวเอา อี เอ็ม เอฟ ไปตั้งในห้องดิ
เออว่ะเรายังยังไม่เจอกระดูกเลยใช่ไหม
เออไม่น่ามีอาจอาจจะไม่มีอาจจะไม่มี
ใช่
มีมี
เรา
มีทุกด่านอ่ะ
กระดูกมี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 ทุกเกม
จริงๆอ่ะเราซื้อน่าจะซื้อกล้องถ่ายรูปมาสองตัวแบบว่าถ่ายผีได้ถ่ายเยอะ
เขาว่ากระดูกมันจะมีทุกเกม
ๆนี่ซื้อเอาเทียนมาด้วยอ่าเนี่ยจะได้รู้ว่าผีเป่าเทียนเปล่าเนี่ยหาเทียนในบ้านมา
เอ้ยมีรอยตีนผีนี่มีรอยตีนผีนี่นั่นแสดงว่าเอ้ยเราไปดูเดี๋ยวผมไปดู
ผี
DOTS ก่อน
ผีไม่เป่าเทียนเหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู DOTS กันนะเอ้ยเออรบกวนปิดไฟก่อนได้ไหมอะ
ได้
มีสองมุมนะกล้องข้างในมุมหนึ่งเหรอซื้อเอาไปตั้ง
ผมจะหากระดูกนะ
เอ่ออะไรวะเนี่ย
ไม่มี ghost orb แล้วก็ผียังไม่เป่าเทียน
เฮ้ยนี่ไงเจอกระดูกแล้ว
quest เหยียบเกลือ quest quest เหยียบเกลือเสร็จแล้ว
เจอกระดูกแล้วครับ
แล้วก็ quest ที่สามก็คือมีเอ่อมีคนเป็นพยานว่าผีมัน
กระดูกแล้ว
hunt เอ้ยไม่ใช่รอดจาก hunt ก็คือเอาง่ายๆเป็นพยานว่าผี hunt อ่ะ
ต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
อ่า quest มัน อ๋อไม่ไม่ quest นั่นอ่ะมันมันบอกว่า อ๋อมีสอง quest คือรอดจากผีฮันกับเป็นพยาน
นี่ไง แล้วก็มีคนเป็นพยานว่าผีอีเวนต์
ว่า ใช่ว่าผีเว้น
ก็ง่ายอยู่นะเอ้ยอ๋อตกใจเนี่ยเราซื้อกล้องแปลกๆอ่ะ
ไม่เราซื้อตั้งเองกล้องมุมเนี้ย
ทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เลยเอาบั๊ก
เออใช่ผมโหลด map ช้ามันก็เลย bug
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมไปดูกล้องหกนะ
เอาเมื่อกี้ผมลองลองไปปิด VSync มาดูลื่นขึ้นเยอะเลย
ไม่ใช่ดิ
นึกว่ามันจะช่วยโถ
อ่า ห้า รู้สึกว่าอาจจะไม่มี ghost orb นะ
ไม่มีไม่มีดูแล้วสองมุมอ่าเราที่เหลือมีแล้ว
เพราะว่าเอ่อถ้าสมถ้าจากทฤษฎีที่เราเล่นมานะ DOTS มันจะมาพร้อมกับ ghost orb เลยก็ถ้าตัด ghost orb ทิ้งก็จะเหลือ Wraith Oni Goryo อ่ะ อาจจะเป็นโกโยนะ
ตัด ghost orb ออกได้เลยเพราะว่าไม่มี
โกอาจจะเป็นโกโยนะเพราะว่ามันมันแบบมันบีบอะมันบีบใกล้ๆโกโยเลย
เวทมีอะไรนะตรงนะ
เวทมันไม่มีรอยตีน
อ่าใช่เวทได้มีลาตินเวทตัดออก
เวทตัดออก
แล้วโอเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นมันมีรอยตีนนะแต่ว่าแต่ว่าเป็นเวท
เออเกมมันอะไรอะมันก็ไม่รู้เนาะ
เกมมันทำมั่วโต้
ผี
เออ
ผีไม่มีรอยตีนแต่มันเหยียบเกลือ
เนี่ยเขาเรียกว่าทำทำเกมกับข้อมูลนะไม่
เนี่ย
make sense
เออ
อ๋อ
เออ
ผมแปลผิด เวทอะแทบ ใช้คำว่าแทบแทบจะไม่เหยียบพื้นเลย
งั้นแสดงว่าโอกาสที่เป็นเวทก็ได้
อ่าเป็นเวทได้เพราะว่ามันว่าแทบแทบจะคือมันจะไม่ค่อยเหยียบ
อ๋อ
Almost never
อ่าเราซื้อเราเราเราซื้อเราซื้อ
ว่า
อ่า freezing ผมว่าอาจจะต้องตัดออกเพราะว่าไม่มีโอเนียโอนี้ต้องใช้ freezing
Wait almost never touch the ground meaning it can't be
โกโยเลย
โกโย
tracked
โก
by
อ้าว
โย
footsteps.
สุดท้ายนะครับอ้าวเดี๋ยวต่อไปภาคสองเราจะเข้าไปสู่การคุยกับผีนะครับอ่า เดี๋ยวจะเข้าสู่การพูดคุยกับสิ่งลี้ลับนะครับแล้วก็คือการตรวจหาร่องรอยเป็นไงบ้าง ผีล่ากี่คนนะขอถามหน่อย
ทุกคน
คนเดียวไหม ทุกคนโอเคทุกคนงั้นงั้นก็ไม่ต้องกลัว
ทุกคน ทุกคน ขอคนหนึ่งถือ smudge stick ไว้
อ่ะผมถืออยู่ผมผมเอามาพอดี
อ้าวเราซื้อพูดเหรอ
Hello you hear me Can you talk Hello you hear me Can you talk Are you here Are you here Yeah, โอเคมันตอบแล้ว
โอเคงั้น
ตอบเหรอ
ตอบตอบ
ก็เป็น
เวทเวท
ไปไปไป
เอ่อเวทเวทเวท
มันขึ้นรูปผีใช่ไหมเหรอเธอ
ได้ยินเสียงเลยแล้วก็ขึ้นรูปผีตอบมันจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระซิบอ่ะ
โอเค Spirit Box เวท เอาไงเรื่องเรื่อง quest เอาไง
โอเค เอ่ออาจจะต้องทำนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้เงิน
ไม่ไม่แน่อ่ะมันอาจจะกำลังจับเราซื้ออยู่ก็ได้มันเลยตอบเว้ย
ไม่คือน้องเกมอ่ะน้องไม่ใช่อะไรนะถ้าเราพูดถ้าเรา
มีสิทธิ์
อุ้ย
พูดจากับมันไม่ดีทีแรกอะมันจะไม่ค่อยตอบ
อุ้ยสิบสิบเมื่อกี้มันสิบนี่เมื่อกี้มันสิบนี่
อ๋อมันแอบนิดนึง
แสดงว่าไม้กางเขนกันไม่ใช่ไม้กางเขนกันไป
เออมันเขียนกันแน่เลย
มันมีไม้กางเขนเราซื้อวางถูกจุดด้วยเราซื้อบอกเลย
มันมันมันรู้สึกว่าเมื่อกี้เหล่าซือคุยกับมันมันก็เลยจะเอาเหล่าซือเมื่อกี้
ไอ้สอง quest เนี้ยมันยากนะ
เออไออีเวนต์อ่ะพอได้อยู่แต่ว่าฮันเนี่ย
เออไม้กางเขนหายว่ะ
อ่า
แสดงว่าเมื่อกี้
ซื้อตั้งตรงถังขยะ
โอ้แสดงว่ามันเกิดตรงถังขยะดิ
ใช่เราซื้อวางถูก
โอเคโอเคถูกทีนี้โอ้เราซื้อผมมันมันน่าจะล่อเหล่าซือรอบเนี้ย
ตกยัดถังขยะ
เพราะว่ามันตอบเหล่าซือด้วยแล้วมันจะเอาเหล่าซือด้วยตอนที่เราซื้อคุยกับมัน
อืม เป็นไปได้
ไม่แต่ว่าครั้งแรกถ้าเราพูดกับมันเพราะๆอ่ะมันจะตอบเรานะผีบางทีถ้าเราพูดกับมันไม่เพราะมันอาจจะไม่ตอบ เราต้องเราต้องระวังบางผีนะ
ทฤษฎี
แต่จะหันแต่มันมันเคยมีคนบอกว่าบางทีผีเราการที่เราจะพูดกับมันเราต้องพูดคำดีๆ
ตึง อืม
อืม
มันจะได้มันจะได้แบบไม่โกรธ คือแทนที่มันจะตอบแทนแทนที่มันจะตอบเรามันมันจะฆ่าเราแทน
อ่าจะไม่กดด้วย ใช่อ่าทีนี้ เราจะล่าท้าเอาต่อไปนะครับเดี๋ยว
อ๋อ
part สาม
อ๋อ
part โอเคเดี๋ยวโอเคครับ
อ๋อ ภาษา
part เราจะเข้าสู่ part สามนะครับการล่าท้าผี part สองเราพูดพูดคุยไปแล้วต่อไปเราจะล่าท้าทายไปแล้วครับ
ลอง ลองอูเวจาสักตาไหมโอ้อันนี้งานหนักนะเพราะตอนเพราะตอนที่บ้านนั้นที่เราลองใช้อูเวจายังไม่ทันพูดเลยแม่งแตกแล้วกระดาน
ทุกคน โดย ตายเลย
กระดานแตกไม่พอกูแตกด้วย
<chuckles> แตกคู่เลย
เออ
โอเคนะเดี๋ยวเราจะกวนตีนมันนะตั้งแต่ห้องนี้เลย
อ่ะ ปิดประตูปิดประตู
ใครจะเอาถามหน่อยใครจะจุด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเหรอ
smudge stick
เอ่อผมมี
ผมถือ
smudge stick อยู่ในมือใครก็ได้ไปอ้อไอ้กายมีใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเราทิ้งเลย
อืม
เพราะเราจะแบบไปเอากล้องจะเอามาถ่ายผีถ้ามันอีเวนต์
รู้สึกว่าผมจะค่า sanity น้อยที่สุดนะ
แต่ก็ยังสูงแต่ก็ยังสูง
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
ใช่ยังถือว่าสูง
เอ่อสกายเจ็ดสิบเราซื้อเก้าสิบเราก็เก้าสิบเอ่อกล้องไปไหนกันหมดอ่ะ กล้องถ่ายรูปอ่ะ
ไอ้รูปบอกว่าอยู่อยู่ในห้องทั้งสองตัวเลยอยู่ในห้องผีอ่ะ
เอ้าแล้วเอาไปไว้ตรงนั้นทำไม
ก็กูไปถ่ายรูปมา
แล้วเอ็งเอาไปไว้สองตัวเลยเหรอ
เออดิ
เอาไปเอาไปเอามา
ต้องไปเอาต้องไปเอา
ไปไป
เราซื้อมีไม้กางเขนเราซื้อตั้งไว้สองอันนะมาด้วยกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นก็
ผมโยน
เออเออฮะอันนั้นอันนั้นเออยังพอใช้ได้อยู่
ทิ้งก่อน วันนี้ถ่ายเท้าไม่ยังไม่ยังติดไหม
ไม้กางเขน
ไหนไหนไหน
ถ้าแม่งไม่ติดนะ
ยังอยู่อ่ะ
เออ ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ๋อ
แม่ง
ไม้กางเขนยังอยู่ไม้กางเขนยังอยู่
ฮะ
ไม้กางเขนอยู่สองอัน
ใช้ได้ ไหนไหนกายขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
แสดงว่ามันกัน
หากล้องนั่นนะวางบนพื้น
ขอกล้องหน่อย ไหนวะ
ตรงเท้าเหล่าซืออะ
อ๋อตรงเท้าเราอะ
นี่นี่นี่
เอาพร้อมนะ
อ่าพร้อมถ่ายแล้วพร้อมถ่ายแล้วพร้อมถ่าย
เราจะเริ่ม ใน part สามนี้เราจะเริ่มด่ามันนะครับเริ่ม มันชื่ออะไรนะผีชื่ออะไรนะ
แรลลี่มั้ง
Larry you hear me อ่ามันตอบไปก่อน Larry come to me Hello Larry you are stupid
มาจากวันพีซเปล่าวะชื่อเลลี่
Larry you are stupid you are fucking stupid
เราซื้อดาบ <chuckles> เลยเหรอ
เซนเซอร์แล้ว
<laughs>
ผมว่าโอ้โอ้ได้ได้เซนเซอร์ไปมาสองสามคำแล้วแหละ
ว่ามันเอาเราซื้อ ผมว่ามันได้เอาเหล่าซื้อแน่รอบเนี้ยมันเหล่าซื้อดาบมันอ่ะผมรอ
ช่วย
Fuck you
ถ่าย
ด่าหน่อย
really
ฮะ
Lily you go to hell you are Lily you hear me
เอ้ยเลลี่ kill me come on come on
เวลาด่ามันนะกดตัว B นะเพราะว่า
เชื่ออะไรวะ
B เนี่ยน่าจะดังทั่วแมป
ใช่เหรอ
ใช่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 
Lily you are stupid stupid Hello Lily
You are sassy bugger
You are idiot. You are stupid. มันได้ยินไหมวะ มัน ต้องได้ยินแหละ
Come on asshole
ผมว่าเราปิดประตูอยู่มันอาจจะไม่ได้ยินนะลองเปิดนิดนึงไหม
ลองแง้มก่อนแง้มแง้มแง้ม
เปิดสักอันเออแง้มแง้มเดี๋ยวปิดคนละบานอ่ะเอาบานไหนเอาบานนี้อ่ะเปิดสักบานหนึ่งก็ได้เอาบานนี้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ
Lily you are stupid.
Come on Come on ไม่ดังนะอีเมลไม่ดังนะ
Lily you are stupid.
I hate you.
You hate me? I don't care. I hate you. You are stupid. Lily
ถ้ามันมาเรายิง
หรือว่าต้องไปด่ามันใกล้ๆวะ
กลับมาละ
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วรีบวิ่งมาหยิบ smudge stick
ไม่แต่มันมีไม้กางเขนอยู่เราซื้อว่าเราซื้อวางตรงนะ
ตรงนะมันแต่มันไม่แท้ไม้กางเขนนะเด็ก
เว้ย
อ่าปิด
นั่น
อ่ามันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว
ไฟ
ยังยัง
แสดงว่าค่า sanity เราสูงอยู่
ได้แป๊บนึงนะทำบักประตูแป๊บ
เอาเลยนะ
โอเค
ถ้าขึ้นสีแดงนี่คือมันโดนไม้กางเขนใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ไม่มันแทะไม้กางเขนมันแทะมันมันไม่กลัวหรอกมันแค่หิว
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
Lily you hear me? Lily you are fucking stupid. Lily
สงสัยเรลี่มันเป็นเอ่อปวกชอบแทะผีแม่งทุกตัวแม่งชอบแทะไม้กางเขน
Lily show yourself. Lily show up me.
บางทีอาจจะต้องอุเวจาแล้วล่ะงานนี้
โวยจาค่า sanity จะลดเร็วมาก
เออ
อืมถ้ามันไม่บอกกูดบายมันก็ไม่หยุดอ่ะเหมือนคำสาปอ่ะเหมือนคำสาปอ่ะ
Say goodbye.
Lily you are fucking stupid. Lily you hear me?
Show your ugly face.
ภาษาจีนเอาเลยอุ้ยเชี่ยมล่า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 
แหม ล่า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 
แอบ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 
ยอดปิดไฟไฟไฟ
เปิดประตูมาแล้วว่ะ
เราต้องรอให้มันได้เสร็จ
ไม่ไม่ยังไม่เปิดยังไม่เปิดประตูยังยังยังมันยังวนอยู่กลางห้อง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เพราะว่า
มันเปิดประตูเล่นมันเปิดประตูเล่น
quest ยังยังไม่ติ๊ก
ไม่ถ้ามันเปิดประตูหน้านี้เราจะได้ยิน
ผมถือกล้องมาเออมันไม่อยู่ใกล้มันไม่อยู่ใกล้เพราะผมถือกล้องอยู่แล้วทีเนี้ยมันเออกล้องไม่พังกล้องไม่พัง
โอเค อี เอ็ม เอสดับแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ มึงถือกล้องเหรอ
ใช่
โอ้ยสัตว์ดีนะไม่ไอ้นี่
ไม่ไม่ผมเราเราเช็คกล้องไปเรื่อยๆเว้ย
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ย
พอแล้วเราซื้อออกไปพอดี
ถ่ายถ่ายแม่งเลย
มันหยอกมันหยอก
มันเว้นปั๊มมันเว้นใช่ไหม
มันเว้นมันเว้น
ใช่มันเว้นมันเว้น
มึงเว้นนานจังวะผี
ถ่ายแม่ง ถ่ายแม่งเลยถ่ายแม่งอีกรอบนึง
เออถ่ายแม่งเยอะๆเลยถ่ายแม่งเยอะๆเลยเออเออ
เอ้ยข่าวเด้ไอเด้เพื่อนเอ่ยเอ่ย
เออ ไอ ไปแล้ว
<laughs>
มามามา
ทำไม quest มันยังมันยังยังไม่ผ่านอ่ะแหม
โอเค ทำไมอ่ะ
แม่งเว้นอีกแยะแม่งเว้นบ่อยมาก
อย่าบอกมันมา
คือมันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนเพราะเราปิดประตูไง
เดี๋ยวนะแล้วต้องมีใครต้องมีใครสักคนหนึ่งรอดจากการพันเอ้ยฮันแล้วทำไมทำไมเมื่อกี้เรารอดแล้ว
ได้แล้วไหมอ่ะเนี่ย
ได้แล้วไหมอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้หรอกซื้อยังยังไม่ได้ยังไม่ผ่าน
อ๋อ ได้หรอ ยังไม่ได้ ยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ติ๊กถูกในสมุดเลย
เดี๋ยวนะไอ้การมึงดูภาพที่กูถ่ายดิ
ภาพเหรอโฟโต้
น้องน้องเหลือแค่สิบเองนะ sanity เนี่ย
อื ม อ๋อพี่ลืมบอกเลยว่า
โกด
ghost มันจะถ่ายได้ภาพได้ได้ภาพเดียว ลืม
โกดกับอะไรอ่ะอีอินเตอร์เนี่ยเนี่ย
interaction นั่นสิคืออะไร ชิบหาย
คืออะไร
ปฏิสัมพันธ์
คือกูกูไปคุยกับผีเนี่ยนะคือแบบกูเดินไปถ่ายรูปผีแบบเออผีเออเดินเดินไปหาผีเออเออผีขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับเอาไปลง TikTok
เอี้ยคือมันอ่ะมันแทบไม่ได้เปิดประตูเข้ามาห้องเราซะด้วยซ้
มันไม่ได้เปิดอันนั้นมันแค่แบบเออจะวิ่งมา
ำมันหาไม่เจอเมื่อกี้อ่ะมันหาเราไม่เจอซะด้วย
Interaction
กูขอมันถ่ายรูปเนี่ยนะ
คือมีบางอย่างที่เกี่ยวกับผีประมาณนี้เหรอ เออช่างแม่ง
เหมือนแถมให้กูรูปหนึ่งอ่ะเหมือนแถมให้กูรูปหนึ่งอ่ะ
เออช่างแม่ง
เอ๊ะ
ไปโอเคงั้นเราขอจบ episode นี้นะครับ